ปกติอะค่ะอุ้ยเป็นคน shopping ค่อนข้างบ่อยแล้วก็บ่อยมากๆเลยอะค่ะก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาปุ๊บก็เหมือนสาวๆทั่วไปนะคะก็ไป shopping เพราะว่า shopping เนี่ยเป็นเหมือนแบบว่าช่วยให้เราผ่อนคลายด้วยแล้วก็ได้ของใหม่ๆกลับบ้านกลับมาเสร็จสวยวันต่อไปได้อีกค่ะ สถานที่ช็อปของอุ้ยเนี่ยนะคะก็จะมีมีไปต่างประเทศบ้างถ้าเกิดในประเทศเนี่ยก็เซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลเวิลด์สยามค่ะ โอ้ยแบรนด์ที่ชอบเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าที่ใส่ง่ายๆเลยก็จะมี มี Gap นะคะมี Victory Root แล้วก็มีอาซาวามี Esprit ถ้าเป็นแบรนด์รองเท้าก็จะมี Charles and Keith มี รองเท้าเนี่ยบางทีก็ชอบเลือกเหมือนกันก็ก็ซื้อ high brand ด้วยค่ะ มันเป็นอะไรที่อยู่กับหน้าเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกแบรนด์ที่ค่อนข้างที่มี ingredient ที่ เหมาะเหมาะกับผิวนะคะบางทีก็เป็นของธรรมชาติมีบลูมีชันตะไคร้ ถ้าเกิดเป็นแบรนด์ที่เป็นแบบว่าเครื่องสำอางเครื่องสำอางอะไรเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับสีสันเนี่ยก็ไม่พ้น Smashbox ค่ะเพราะว่า Smashbox เนี่ยมันมัน original แล้วเนี่ยมันมาจากเขาเรียกว่าเป็นสตูดิโอ makeup สำหรับใช้ถ่ายภาพอะไรเงี้ยค่ะแต่พอถ้าเกิดว่าเราเอามาได้แต่งบนหน้าเราอย่างเงี้ยมันก็ก็ apply กับทุกวันด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นคนติดรองเท้าซื้อรองเท้าบ่อยมากซื้อเครื่องประดับเยอะเสื้อผ้าเนี่ยรองมา เครื่องประดับนี่ก็จะซื้อเรื่อยๆค่ะแล้วก็รองเท้านี่ก็จะซื้อเรื่อยๆพอมีรองเท้าคู่ใหม่แล้วก็อุ๊ย มีเสื้อตัวไหนหรือกระโปรงตัวไหนที่สามารถเข้ากับรองเท้าที่เราชอบเนี่ยก็จะก็จะตามมาอีก shopping ในแบบของอุ้ยเนี่ยนะคะจะต้อง ฉลาดซื้อฉลาดจ่าย pay less get more ประมาณนี้เพราะว่า เสื้อผ้า fashion อย่าง โดยทั่วไปเลยเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเสื้อผ้า fashion เนี่ยมันมาแล้วก็มันไปไว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราฉลาดซื้อเลือกสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะอยู่กับเราได้นานแล้วก็สามารถใช้ได้กับ season อื่นๆด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ลดการใช้จ่ายแล้วก็ใช้จ่ายอย่างฉลาดค่ะ ฝากถึงแฟนรายการ Shopping Gang ทุกๆคนนะคะก็ถ้าอยากจะซื้อของอะไรต้อง smart shop นะคะซื้อของที่จำเป็นแล้วก็ซื้อของที่ใช้ได้นานเพราะว่า fashion เนี่ย comes and goes แต่ว่า style never go out ค่ะ